สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของคนชนะที่ยังคงวุ่นวายคืออะไร ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเชษฐ์งงใจ โดนด่าเพราะแสดงความรักพ่อหลวงรักแผ่นดิน เหน็บเบาๆคนแพ้สุขใจคนชนะยังวุ่นวาย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับวรเชษฐ์เอมเปียหรือว่าเชษฐ์มือกลองวงสมายบัฟฟาโล ทุกวันนี้ก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือสาธารณประโยชน์นะครับ เชษฐ์โพสต์ข้อความ ลงบน เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับ งงครับงงงงแล้วก็งงงงมากๆว่าเราแสดงความรักพ่อหลวง แสดงความรักแผ่นดิน แสดงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แสดงความรักกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่โดนด่าว่าเราเนี่ยเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีเป็นสลิ่มเป็นห้อยโหนต่างๆนานา แต่เราก็มีความรักนะครับ ความรักที่ดีมีความสุขมากๆนะครับ คนแพ้ที่สุขใจคนชนะยังวุ่นวายอะไรกันนักหนาครับ ขิดไปก็ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เลยนะครับ